จารย์พนม อาจารย์พนมยังอยู่บอล
ยังครับยัง
ยังอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ครับ ฐานที่หนึ่งข้อมูลฐานที่หนึ่ง number ห้าศูนย์ครับอาจารย์ครับไปต่อเลย
แจ้งเลยนะครับมีความพร้อมที่ฐานที่สามฐานที่สอง แจ้งข้อมูลให้เลยนะครับเพื่อมันได้ถูกต้องเราจะได้ทำการแก้ไข
ฐานที่สอง number สามเบิกฟ้านครแกเป็นบั้งไฟล้านนะครับ
ครับผมเป็นบั้งไฟล้านนะครับที่ ของคุณธีระเนตรวงศ์ของเสียคูณนะครับ
ฐานที่สามเป็นบั้งไฟแสน นครคำเม็ก number สามสองครับ
นครคำเม็ก number สามสอง ของคุณ ศักสุดา พงศ์ธีรดุลถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม
ต้องอาจารย์ครับ
ครับผมฐานที่สามนะครับ คุณ
มันคือหามคักหามดีแท้หามคักหามดีแท้หามอันนั้นแหม
ฉัตรสุดานะครับ เอาเอาเอา
ปานองคุลิมานครับ
ฐานที่หนึ่งจะเสร็จก่อนนะครับฐานที่หนึ่ง ความพร้อมคงจะเป็นฐานที่หนึ่งก่อนนะครับ ดูข้อมูลด้วยครับ ท่านท่านรองนายกเลขห้าศูนย์คุณฮะบุญมาสอบสมบูรณ์ฐานที่สองต้องลา ได้เลยครับ โอเคนะครับ ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลขห้าศูนย์ของคุณบุญมาสอบสมบูรณ์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป โอ้
ใช้ไปจ้างหมอลำแหมมาเออ
ผู้สมัคร
ขออนุญาตสอบถามครับ ที่เฮ่แล้วก็ยกมือขึ้นบนฟ้าแล้วทำหมุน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 หมายความว่าอย่าง ที่ฐานจุดที่สองเป็นบั้งไฟล้านของคุณธีระเนตรวงศ์หรือว่าเสียคูณจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่ง ไป
เป็นยังไงขอตกต้องมาเลยเด้อเสียทุนพีระเนตรวงศ์
เป็นเสียตูนนะครับท่านธีระเนตรวงศ์นะครับที่ได้นำบั้งไฟล้านนะครับมาจุดทุกทุกปีนะครับทุกปีแล้วก็สนับสนุนการจัดงานบุญบั้งไฟของเรานะครับ
ถ้ายังไม่จางท่านนายกบอกว่าฐานไหน ยังไม่พร้อมจุดนะครับ อาจารย์
ดูฐานที่สามนะครับ
ฐานที่ห้าก่อน
ฐานที่ห้านี่ย้ายย้ายจากฐานฐานที่เท่าไหร่ไปครับ